สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany คลิปนี้เป็น Lecker bei Aoy นะคะ วันนี้อ๋อยจะพาทำตับหมูทอดกระเทียม ว่าทำยังไง มีวิธียังไงที่ไม่ให้ตับหมูเวลาทอดแล้วมันแข็ง ทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นคาว ทำให้ทำยังไงให้มันออกรสมันเข้มข้นหอมกระเทียมแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะเอาไปทอดเนาะว่าเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ อันนี้เป็นตับหมูอ๋อยซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์ท สองแพ็ครวมกันก็ประมาณเก้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มีนมสด นมสดเอาไว้แช่ให้ให้ให้เนื้อตับนุ่มก่อนทอดแล้วก็อันนี้เป็นตัวล้างช่วยลดคาวก็คือขิงบดนั่นเอง แล้วอันนี้กระเทียม เอ่อ ถ้าอยู่ไทยก็สามารถทอดกระเทียมได้เลย แต่ว่าที่นี่เยอรมันเนาะก็ซื้อกระเทียมแบบทอดเขาทอดสำเร็จรูปมาแล้ว เป็น เป็นอย่างเงี้ย เป็นกระป๋องอย่างเงี้ย ซื้อมาเลย แล้วก็ราดทานได้เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่น หั่นตับให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ เป็นชิ้นพอคำ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องเล็กมากเสร็จแล้วค่ะ แล้ว แล้วเราก็นำไปล้างนะ นี่ เอาไปล้างให้สะอาดก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้เราล้างน้ำสะอาดแล้ว เป็นตับที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วสะเด็ดแล้วเรียบร้อย ก็ใส่นมไปค่ะ ใส่นมแล้วก็ ให้ท่วมไปเลย แล้วก็หมักทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ นี่แช่นมไว้อย่างนี้สิบนาทีค่ะ ครบเวลาสิบนาทีแล้วนะคะ แต่ว่าอ๋อยหมักประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปล้างค่ะ เอาไปล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเอามาคลุกกับขิงอีกรอบหนึ่ง ล้างสะเด็ดน้ำเรียบร้อยก็เอามาใส่ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดคลุก ดับกลิ่นคาวค่ะ ใช้มือเลยนะคะ เราทำกินเองใช้มือเลย ใช้ขิงดับกลิ่นคาวของตับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาใส่เลยค่ะ นี่เราล้างขิงออกให้หมดเลยนะ ถ้ามีเศษๆอยู่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ ใส่พริกไทยเลยค่ะ ใส่พริกไทย เกลือ พอแล้ว หยอดน้ำมันงาลงนิดนึง แล้วก็ น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ปรุงรส คลุกเคล้าเลยค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็เอาไปทอดได้ ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรแล้ว เตรียมทอดได้เลยค่ะ แบบนี้แหละ เตรียมตัวทอดได้ เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันเนาะ ใส่น้ำมันพอสมควร คลิปทำอาหารมาถึงตอนท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปอาหารที่อ๋อยทำ อ๋อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for your support. If you like my YouTube clip, please press like, press share, comment and press subscribe. See you in the next clip. Bye bye. อันนี้ไม่กระเทียม อันนี้กระเทียม <laughs> เสร็จแล้วค่ะ รับประทานได้